หัตถมินบทที่สี่แปด เนตรอสูรสุดชั่วร้าย ประมุขนิกายคู่ไม้แดงแค่นหัวร่อเย็นชาหัวร่อเปี่ยมความภาคภูมิลำพองยโสถือดีดังกล่าวเสียงเนิบนาบว่า เสี่ยงกูหุนเที่ยวเราก็สามารถบงการขนนกทองร่าวิญญาณบิดาเจ้า ปัดประหารชาวผู้ริบร่วมแนวเพราะพึ่งพาอาศัยวิชามองง้างเนตรอสูร อันพิเศษพิสดารนี้จนบัดนี้ดวงตานาง ยังเพ่งมองจ้องหน้าเสี่ยงกูหุนเที่ยวโดยไม่เบนเบือน ประกายตายิ่งมายิ่งกล้าแข็งขึ้นประกายตากลับผนึกเป็นอานุภาพอันกล้าแข็ง ควบคุมประสาทความรู้สึกของเซี่ยกูทิวจนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ดวงตาประมุขนิกายก็ไม้แดงเริ่มกรอกกิ้งแล้วกรอกจากซ้ายมาขวารวมสองรอบ ดวงตาเซี่ยกูทิวพันทอประกายพิสดารขึ้นวูบแต่ร่างอย่างยืนเสื่องซึมสาวกับที่มุขนิกายก็ไม้แดงยกสองมือขึ้น กรีดนิ้วเรียวงามดุจลำเทียนทั้งสิบคราหนึ่งจากนั้นลดวูบลง เปลือกตาเซี่ยกูทิวเต้นระลึกส่งเสียงดังอือเบาๆ มือที่กรีดว่าเป็นทุ่งท่าปล่อยห้อยลงแนบกาย ทุกสรรพสิ่งกลับคืนสู่สภาพเดิมแต่เซี่ยกูทิวในปัจจุบันผิดแผกจากเมื่อครู่เป็นคนละคน เนตรอสูรที่แฝงอำนาจลี้ลับทำลายสติสำนึกของเซี่ยกูทิวไปสิ้น มิทราบว่าตนเองเป็นผู้ใดกันแน่ เสียงหัวเราะของผู้มุกนิกายผู้ไม้แดงกังวานอยู่ทุกอณูของอากาศปากกล่าวว่า เสี่ยงกูเตียวนี่เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเจ้ายามเมื่อเจ้าสถานตื่นจากความเคลิบเคลิ้มงมงาย จะทราบว่าตัวเองกระทำอะไรลงไปเจ้าต้องจมอยู่ท่ามกลางความรวดร้าวทรมาน จิตใจถูกเคี่ยวเข็ญกัดกร่อนจนอาจแปรเปลี่ยนเป็นวิปลาสฟั่นเฟือนอาจบางทีเจ้าจะเป็นเช่นขนนกทองร่าวิญญาณ เพราะเพื่อหลีกเลี่ยงจากการถูกวิชาเนตรอสูรควบคุมจิตสำนึก กับทำลายดวงตาตนเองแต่มาเนื่องเพราะถูกมโนธรรมตำหนิติเตียน สำนึกถึงความผิดที่กระทำในตอนที่สูญเสียจิตสำนึกจึงกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อนไป ในสำเนียงลี้ลับพิสดารแฝงความภาคภูมิลำพองและเยียบอำมหิต ในดวงตาที่ตายหน้าของเซี่ยกูทิวทอประกายวูบวาม แต่กลับปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆ สีหน้าชุยเปียพันกดแววสับสนว้าวุ่นขึ้นจิตใจพุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้นมา จากปากคำผู้มุกนิกายคนไม้แดงนามเริ่มล่วงรู้สภาพความจริง ที่บิดาผู้พบกรรมสวนและพวกถูกทำร้ายเสียชีวิตวิจารณ์กันตามเหตุผล ผู้สมควรรับโทษฐานคือประมุขนิกายคนไม้แดง ซุ้มเสียงประมุขนิกายคนไม้แดงผ่านแปรเปลี่ยนกลับกลายกล่าวอีกว่า เมื่อครู่เจ้าไม่ใช่คิดฆ่าคนดอกหรือเราได้หลงเหลือคนให้เจ้าประหารฆ่าฟันแล้ว เสี่ยกูที่พอฟังคำข้าดวงตาต้องทอประกายกราดเกี้ยวไม่หิดคืน ประมุขนิกายก็ไม้แดงชี้มือไปยังผลิตยากไร้กล่าวว่า คนผู้นั้นเป็นมารไปเถิดด้วยพลังที่เราบรรจุแก่เจ้าจะช่วยให้เจ้าลงมือได้โดยง่ายดาย จบคำสะบัดฝ่ามือใส่ร่างบัณฑิตยากไร้คราหนึ่งจากนั้นพิ้วถอยไปห้าเชี้ย บัณฑิตยากไร้พอถูกประทับใส่ฝ่ามือหนึ่งถึงกับสถานทั้งล่าง คล้ายเพิ่งตื่นจากความฝันกวาดตาสำรวจมองอย่างเลื่อนลอย ครั้นเมื่อเหลือบเห็นเซี่ยกูติ้วถึงกับอุทานดังอากล่าวว่า น้องแซ่เซี่ยงกัวท่านมาแล้วมิทันขาบคำ เซี่ยงกูติ้วพันสืบเท้าตรงเข้าหาสายตาที่เสื่องซึมเศร้า ของเซี่ยงกูติ้วทอประกายเจิดจ้าพิสดารคล้ายแฝงอำนาจสยบขวัญผู้คนอย่างพิสดาร ใบหน้าอันคมคายตายด้านไร้ความรู้สึกมุมปากประดับด้วยรอยยิ้มอันหยินเยือก อำมหิตมิคล้ายเป็นบุคลิกของปุถุชนทั่วไป บัณฑิตยากไร้ต้องร้องโพล่งอย่างแตกตื่นว่า น้องแซ่เซี่ยงกัวท่านเอ่ยถึงตอนนี้ซุ้มเสียงพันชะงักขาดหายในกลางคัน ประสานสบตากับเซี่ยงกูที่อย่างลืมตัว บัณฑิตยากไร้รู้สึกสติสัมปชัญญะเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอยแขนขาแข็งทื่อชาด้านขึ้นมา ตอนแรกที่มันลอบเล่นเข้านิกายคุ้มไม้แดงผุดขึ้นชั้นบนของห้องหอเผชิญหน้ากับประมุขนิกายคุ้มไม้แดง ซึ่งสวมใส่หน้ากากกล้วยไม้สีทองก็เคยประสบเหตุเช่นนี้ บันไหนเลยข้าคิดว่ายามประจันหน้ากับเซี่ยงกูเที่ยวที่สนิทสนมคุ้นเคย กลับประสบเหตุซ้ำสองบัณฑิตยากไร้คิดเบือนสายตาจากมา แต่กลับทำไม่ได้พริบตานั้นทั่วทั้งห้องโถงปกคลุมด้วยกลิ่นอายลี้ลับชั่วร้ายประการหนึ่ง ยอดฝีมือในห้องโถงล้วนจับตามองอย่าง มาอย่างเซี่ยงกูทิวและบัณฑิตยากไร้เป็นจุดเดียว เซี่ยงกูทิวพันตวัดแขนขวาขึ้นวูบปรากฏพลังภายในผมหนึ่งกดกระแทกลง เสียงแผดร้องดังในครึ่งเสียงก็ชักขาดหาย บัณฑิตยากไร้หงายล่างล้มลงกับพื้นดวงตามันเบิกถลนออกนอกเบ้า กระดูกลำคอถูกกระแทกหักสะบั้นศีรษะห้อยพับมาด้านข้าง เพียงหลงเหลือผิวหนังที่ต้นคอชั้นหนึ่งติดกับซากศพ ภาพการตายนี้เฉกเช่นกับ ชนชาวมูลิมที่เสียชีวิตในเงื้อมมือคนนกทองล่าวิญญาณ เมื่อหนึ่งปีก่อนมิผิดเพี้ยนเซี่ยงกูที่กลับซ้ำรอยเดิม ของคนนกทองล่าวิญญาณจริงๆบุคคลที่สังเวยชีวิตเป็นคนแรกคือบัณฑิตยากไร้ที่มีสติปัญญาหลักแหลม ต่อให้บริวารขั้วไม้แดงมีสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายปานใด ยามเมื่อเห็นลักษณะการตายของบัณฑิตยากไร้ยังอดขวัญสั่นวิญญาณสถานไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเซี่ยงกูทิวค่อยๆลดแขนขวาลงแขนหน้าหัวเราะอย่างคุ้มคลั่ง ประมุขนิกายก็ไม้แดงเค้นเสียงว่า เซี่ยงกูฮุนเที่ยวสามีดาเจ้าจะไหนเสียชีวิตภายใต้ขนนกสีทองเจ้าคงเข้าใจแล้วกระมัง กล้ามเนื้อบนใบหน้าเซี่ยงกูฮุนเที่ยวกระตุกเข้าหากันคราหนึ่งคล้ายฉุกใจได้คิดแต่ก็คล้ายเลื่อเลือนไม่เข้าใจ นอกจากเซี่ยงกูเที่ยวเองพี่ว่าผู้ใดก็ไม่ได้รู้ถึงความรู้สึกภายในของตนเองได้ ในกลุ่มคนที่ชมดูล้วนเห็นสีหน้าเซี่ยงกูที่ปรากฏริ้วรอยพิสดารขึ้น นั่นคล้ายเป็นแววเจ็บปวดรวดร้าวร้อนรุ่มกังวลและไหวหวั่นพลั่นพรึง ประมุขนิกายคุ้มไม้แดงกล่าวว่า เซี่ยงกูเที่ยวเราบรรจุพลังพิเศษพิสารนี้แก่เจ้าก่อนหน้านี้ยังบรรจุแก่บิดาเจ้า แต่บัดนี้บิดาเจ้ากลับกลายเป็นคนไร้ความหมายยังคงทำลายมันไปเถอะ นี่เป็นเรื่องโหดเหี้ยมชั่วร้ายถึงเพียงไหนนางกลับให้เซี่ยงกูเที่ยวปิดชีวิตบิดาผู้บังเกิดเกล้า เซี่ยงกูเที่ยวกวาดตาอย่างแช่มช้าคล้ายกำลังสำรวจหาเป้าหมายลงมือ ประมุขนิกายคงไม่แดงจึงชี้มือไปอย่างคนนกทองร่าวิญญาณกล่าวว่า เป็นมันนั่นเองหากเจ้าลงมือเสร็จสิ้นฟื้นคืนสติมาจะพบว่าความเจ็บปวดรวดร้าวที่ได้รับลึกซึ้งทรมานถึงเพียงไหน ยอดฝีมือในห้องโถงก็คิดไม่ถึงว่าประมุขนิกายกลับดำเนินการเช่นนี้สีหน้าล้วนแปรเปลี่ยนไป แม้แต่นักศึกษาพันพิษที่เคยประทุษร้ายธิดาผู้มีพระคุณ ยังอดสะท้านใจไม่ได้ช่วยเปียพุ่งพล่านใจยิงถึงกับแสดงออกทางสีหน้าอย่างลืมตัว ยามนั้นฝ่ามือข้างหนึ่งพันทอทาบใส่จุดเทียนโจง ซึ่งอยู่บริเวณหัวไหล่ของชุยเปีย ชุยเปียสะท้านใจวูบเบือนหน้าไปอย่างด้านหลังพอดี ประสานศพกับประกายตาเนียนเยียบคู่หนึ่ง นั่นเป็นสายตาของนักศึกษาพันพิษนักศึกษาพันพิษคล้ายร่วงรู้ความในใจนาง จึงชิงสยบนางไว้ทั้งยังใส่หน้าเป็นเชิงห้ามปรามคราหนึ่ง ขณะเดียวกันซึ่งผู้ที่ถูกเนตรอสูรทำลายสติสำนึก เริ่มสืบเท้าเข้าหาคนนกทองร่าวิญญาณทีละก้าว เห็นแน่ชัดว่าโสกนาฏกรรมอันสะเทือนขวัญต้องอุบัติขึ้นแน่แล้วทันใด แว่วเสียงตวาดดังกึกก้องเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งออกมาจากกลุ่มคนอย่างเร่งร้อน เงาร่างนั้นกลับเป็นโกเล่งจื้อโกเล่งจื้อบิดกายกลางอากาศข้างหนึ่ง เรือเลี้ยวลงสกัดขวางหน้าเซี่ยงกุนทิวยอดฝีมือสังกัดนิกายคนไม้แดงซึ่งชุมนุมอยู่ในห้องโถง ล้วนส่งเสียงอุทานออกมาพวกมันคงคิดไม่เข้าใจว่า โกเล่งจื้อคิดทำอะไร โกเล้งจื้อตวาดเสียงทุ้มหนักว่า เสียงโกเฮนทิวนั่นเป็นบิดาของท่านนะไม่อาจลงมือเด็ดขาด เสียงกูทิวคล้ายอย่างมีสติสำนึกหลงเหลืออยู่พอฟังต้องชะงักเท้าลง แต่ทว่าสติสำนึกชั่ววูบคล้ายท่อนไม้ลอยล่องอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร ชั่วพริบตาก็ถูกละลอกขึ้นท่วมท้นบดบัง ดวงตาทอประกายดุร้ายขึ้นอีกคราประมุขนิกายก็ไม่แดงกลับตวาดว่า โกเล้งจื้อเจ้าขวัญกล้าบังอาจนักหรือลืมเลือนกฎระเบียบของนิกายก็ไม่แดงแล้วโกเล้งจื้อคล้ายตัดใจเด็ดเดี่ยว เบือนหน้าไปกล่าวเสียงทุ้มดังว่า กาจูเราไม่สามารถตัดใจทนดูโศกนาฏกรรมอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายนี้ไม่อาจไม่ปรากฏออกขัดขวาง ประมุขนิกายคงไม่แดงตาทอประกายอำมหิตวูบเค้นเสียงว่า ท่านเมื่อไม่สามารถตัดใจทนดูก็ไม่ต้องชมดูแล้ว ขาดขามร่างพันผิวปราดขวาสะบัดมือผุดพองคราหนึ่ง สภาวะฝ่ามือครานี้ทั้งรวดเร็วว่องไวทั้งพลิกแพลงพิสดาร สุดที่ผู้คนจะหลบเลี่ยงได้ เสียงโคมประสานกับเสียงครางดังๆโกเล็กจิ้วปิวเรียกเป็นสามวา พอล่วงฟาดลงกับพื้นต้องกากโลหิตเป็นฟูฝอยใบหน้ามันปิดเบี้ยวปัญญา แต่อย่างดิ้นรนลุกขึ้นหน้ากล่าวอย่างลำบากยากเย็นว่า ประมุขนิกายก็ไม้แดงท่านต้องประสบผลกรรมตามสนอง มิทันขาดขำพันล้มหงายลงกับพื้นบิดกายเจ็บปวด รวดร้าวขาหนึ่งก็แน่นิ่งสิ้นใจตาย ประมุขนิกายก็ไม้แดงไม่เหลือบแลสร้างโศกมันแม้สักแวบเดียว เบือนสายตามายังคนนกทองร่าวิญญาณกล่าวเสียงเย็นเยียบว่า คนนกทองร่าวิญญาณบุตรชายเจ้าเมื่อไม่ลงมือเราจะจัดการกับเจ้าเอง จบคำพุ่งนิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวาสกัดจุดซิ่งช้าง บริเวณข้อหอยฝ่ายตรงข้าม คนนกทองร่าวิญญาณสาเทือกควบลงกับพื้นแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวอีก ในที่สุดคนนกทองล่าวิญญาณที่ประสบการณ์เคี่ยวเข็ญ ตัดก่อนจากมโนธรรมประจำใจก็จบสิ้นชีวิตโดยไม่ทันแผดร้องครวญคราง ประมุขประมุขนิกายโค่นไม้แดงกวาดตาผ่านหน้าบริวารนิกายโค่นไม้แดงในห้องโถงกล่าวเสียงเย็นชาว่า ในพวกเจ้ามีผู้ใดไม่เห็นพ้องกับการกระทำของเราให้ลุกขึ้นมา ในสายตายอดฝีมือนิกายขั้วไม้แดงผู้เป็นประมุขอย่างคงลี้ลับสุดอย่างคะเน ควบคุมจิตใจพวกมันไว้มิว่าผู้ใดก็ไม่กล้ากล่าววาจา ดวงตาประมุขนิกายขั้วไม้แดงคล้ายปรากฏรอยยิ้มอันภาคภูมิขึ้นวูบ เบือนหน้ามาอย่างเซี่ยงกุนทิวอย่างแช่มช้าดวงตานางเปล่งประกายสีทองพิสดารอีกครา สบตากับเซี่ยงกูทิวแน่วนิ่งกรอกกิ้งทีละน้อย เซี่ยงกูทิวคล้ายเริ่มเคลื่อนไหวตลอดทั้งร่างสารเล็กๆน้อยหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึม ประมุขนิกายคงไม่แดงยกสองมือขึ้นกรีดนิ้วทั้งสิบคราหนึ่ง จากนั้นตวัดเบาตบฝ่ามือลงบนจุดเทียนเล็กบนขม่อมเซี่ยงกูทิว เซี่ยงกูทิวสถานทั้งล่างรู้สึกเบื้องหน้าสายตาปรากฏดาวทองรีบระยับส่งเสียงดังอือคราหนึ่ง สติสัมปชัญญะฟื้นคืนมาพริบตานั้นดวงตาเซี่ยงกูทิวถึงกับเบิกโพลง เปลี่ยนประกายแตกตื่นตระหนกครางแคลงสงสัยที่ปรากฏแก่สายตาคือซากศพของบัณฑิตยากไร้นอนทอดกายอยู่บนพื้น ด้วยสภาพอาจอเนจอนาถสุดทนดูยังมีบิดาตนคนนกทองล่าวิญญาณ ก็แปรเปลี่ยนเป็นซากศพปราศจากลมหายใจซากหนึ่ง เสียงกูทิวคล้ายฝันร้ายตื่นหนึ่งในสามัญสำนึกของตนคล้ายเคยฆ่าคนมา แต่กลับหวนทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้ออก พร้อมกันนั้นบิดาถูกผู้ใดฆ่าทิ้งหรือขบคิดถึงตอนนี้ เลือดลมถึงกับพุ่งพล่านและอุตาสาดประกายเกรี้ยวกราดอภิร่ำร้องในใจ เราต้องล้างแค้นดังนั้นตะเบงเสียงร้องว่า ผู้ใดฆ่าบิดาเราประมุขกล้วยไม้แดง กล่าวเสียงเนิบนามว่า ผู้ที่เข็นฆ่าบิดาเจ้าถูกเราสำเร็จโทษแล้วมันคือโกเล้งจื้อ เซี่ยงกูทิวหน้าแปรเปลี่ยนไปคำนึงคืน เป็นไปได้อย่างไรโกเล้งจื้อใหญ่ต้องปิดชีวิตบิดาเรา เราจะไหนจดจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ออก ความคิดมิทันสิ้นสุดพลันปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดออกจากกลุ่ม ร้องเสียงเจ้ยแจ้ว่า เซี่ยงกูทิวอย่าได้เชื่อนางเซี่ยงกูทิวหันขวับไปยังทิศทางต้นเสียง รู้สึกเหนือความคาดหมายใหญ่หลวงเงาร่างอ่อนแอนั้นกลับเป็นชุยเปีย ชุยเปียกล่าวอย่างพุ่งพล่านว่า โกเล้งจื้อหาได้ทำร้ายบิดาท่านหากแต่สังเวยชีวิตพิทักษ์คำคุณธรรม กล้ามเนื้อบนใบหน้านักสาวพันพิกระตุกเข้าหาการตวาดว่า เจ้าหาให้ตายปากกล่าวเช่นนั้นจิตใจกลับบังเกิดรสชาติสุดบรรยาย มันลุ่มหลงรักใคร่ชุยเปียเพราะเพื่อได้ตัวนางมาไม่ทราบทุ่มเทความภาคเพียรพยายามมากมายเท่าใด ไหนเลยยินยอมให้ชุยเปียเสียชีวิตในลักษณะนี้ยามนั้นขยับกายวูบ คิดถาโถมเข้ามาเพียงไม่ทราบคิดจัดการกับ จุยเปีย หรือคุ้มครองนางแต่ทว่าประมุขนิกายกุ้ไม้แดงยื่นมือออกขวางกันมันไว้พลาง กล่าวอย่างแช่มช้าว่า ชุยตึ้งจูหัวหน้าตึกแซ่ฉุยท่านพุ่งพลาดใจไปแล้วด้วยตำแหน่งของท่าน การกระทำเช่นนี้หามีประโยชน์ต่อท่านไม่ ชุยเปียคล้ายตัดสินใจไม่อะไรชีวิตปิดปากสนิทไม่ตอบคำ ประมุขนิกายกุ้ไม้แดงกวาดตามมาอย่างเส้นคูที่กล่าวว่า เจ้าไม่ทราบเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราจะเท้าความตั้งแต่แรกเริ่ม บัณฑิตยากไร้เสียชีวิตในเงื้อมือเจ้าบัดนี้เจ้านึกออกแล้วก็มัง เซียงกูนทิวใจสถานจนลิบตนเองจดจำได้อย่างเลือนลางว่า บัณฑิตยากไร้จบชีวิตในเงื้อมือตนเองจริงๆเซียงกูนที่ผ่านฉุดคิดว่าตนเองกำลังซ้ำรอยเดิมของบิดาคนนกทองล่าวิญญาณ มาแม้นกาลเวลาสถานที่และตัวบุคคลผิดแผกแตกต่าง แต่สภาวะกายของตนเองกับบิดากลับเป็นเฉกเช่นกันไม่ผิดเพี้ยน ปริศนาที่บิดาไฉนควักล้วงตาตาตนเอง นับว่าคลี่คลายกระจ่างแล้วที่แท้ท่านผู้เฒ่าคิดหลีกเลี่ยงจากการถูกเนตรอสูรควบคุมจิตสำนึก กระทำเรื่องที่ฝืนกับมโนธรรมประจำใจ จนบัดนี้เซี่ยงกูที่เพิ่งรู้สึกสำนึกว่า คำเตือนภัยของโกเล้งจื้อเป็นความสัตย์จริงทุกประการแต่ว่ารู้สำนึกในตอนนี้นับว่าสายเกินกาลแล้ว ประสาทความรู้สึกของเซี่ยงกูที่ถูกเคี่ยวเข็ญขัดก่อนจนแทบชาด้าน ความปวดร้าวทรมานที่ได้รับสุดที่เหลือร่างที่ก่อขึ้นจากเลือดเนื้อจะทนทานรับได้ มีหน้าเราตอนที่ตนเองพบผ่านบิดาในโรงโม่แป้งของศิษย์มังกรตะโลงฟ้าดวงตาท่านผู้เฒ่า จึงทอประกายเจิดจ้าพิสดารที่แท้ตอนนั้นบิดาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองแล้ว ภายหลังตนเองร่ำร้องเรียกหาบิดา กระตุ้นให้ขนนกทองร่างวิญญาณมาเกิดความผูกพันทางสายเลือดขึ้นสติสำนึกฟื้นคืนมาชั่ววูบ แต่แล้วขนนกทองร่างวิญญาณมาเกิดความละอายต่อพฤติการที่ได้กระทำในตอนถูกเนตรอสูรสยบจิตสำนึกไม่กล้าอยู่สู้หน้ากับบุตรชาย จึงสะบัดหน้าผ่าจากไปความภาคภูมิลำพองของผู้มุกนิกายก็ไม่แดง และความเจ็บปวดรวดร้าวของเซี่ยงกูที่เป็นบุคลิกลักษณะที่ต่างกันอย่างรุนแรงสองประการ ประมุขนิกายก็ไม้แดงแค่เสียงหัวเราะเสียงเย็นเยียบกล่าวว่า เทพหัตถมินเจ้ารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวใจหรือตอนนี้ท่านคงรู้สึกถึงรสชาติความเจ็บปวดรวดร้าวแล้วกระมัง เซี่ยกูที่หันขวับไปตัวเสียงเกรี้ยวกราดว่า คิดไม่ถึงสตรีเยี่ยงท่านกลับมีสันดานโหดเหี้ยมชั่วร้ายปานนี้ท่านนับเป็นผู้คนได้หรือ คิกคิกนี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเซี่ยกูทิวกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดว่า ข้าพเจ้าจะควักดวงตาชั่วร้ายและหัวใจของท่านออกมาดูว่าหัวใจท่านเป็นสีใดกันแน่ กระแสเสียงคล้ายสันนิบาตฟาดลงสถานสะเทือนทั่วทั้งห้องโถงจนสั่นคลอนแคลน ในเสียงตวาดเสียงคนที่พันนิกายถมป่าเข้าหาประมุขนิกายคุ้มไม้แดงดุจสายฟ้า ประมุขนิกายคุ้มไม้แดงแค่เสียงเย็นชาพิ้วถอยวิวาเสียอย่างว่องไว นางปลายตามยังชุยเปียวกล่าวเสียงเย็นชาว่า ชุยตึงจูท่านไม่ใช่มีความแค้นกับมันหรอกหรือเราจะอนุญาต ท่านประกอบความดีความชอบลบล้างโทษฐานรีบลงมือต่อเซี่ยงกุนทิวเถอะ นางย่อมทราบดีว่าชุยเปียไม่ใช่คู่มือเซี่ยงกุนทิวหากชุยเปีย โถมเข้าจู่โจมลงมือจริงต้อง ย่อมต้องประสบเพศภัยถึงแก่ชีวิตจิตเจตนาของนางต้องการให้เซี่ยงกูทิวประหารสายตนเองกับมือ เซี่ยงกูทิวไม่รอให้ชุยเปียส่งเสียงตอบคำพันกูร้องเสียงเกี้ยวกาดพุ่งปราดตามติดเข้าหาผู้มุนิกายก็ไม่แดง ระดับความเร็วท่าร่างคานี้คล้ายนอกเหนือขอบเขตความสามารถของมนุษย์ปุถุชนอย่างสิ้นเชิง แม้แต่ผู้มุนิกายก็ไม่แดงดวงตาก็ทอประกายตื่นเต้นตระหนกขึ้นวูบ แต่แล้วนางพันตวาดเสียงสดใสทวนสองมือกรีดนิ้วทั้งสิบเป็นเส้นสายพิสดาร ดวงตาเปล่งประกายสีทองอีกครา เสียงกูทิวอุทานังอาร่างที่กลางอากาศชะงักค้างแต่กลางคัน นั่นเป็นวิชาเนตรสูตรเสียงกูทิวรู้ถึงความไร้กาจวิชานี้มาแล้ว มิกล้าโถมเข้าหาโดยพละการ เสียงกูทิวกริ่งเกรงว่าตนเองไม่อาจควบคุมจิตสำนึกต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจลี้ลับของฝ่ายตรงข้าม กระทำเรื่องราวโดยไม่รู้สึกตัวดังนั้นใช้ตัวเบาก้าวก้าวเหินนภาถอยปาดมาด้านหลังสองวา คิกคิกคิกประมุขนิกายก็ไม่แดงหัวเราะดังสุดสายยาวนาน กล่าวเหยียดหยามว่าเซี่ยงกูทิวเจ้าไม่กล้าประชิดใกล้เราหรือ